โอเคผมวันนี้ต้องขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ครับว่ากลับมาอยู่ผมในช่อง Home หก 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 กันอีกเช่นเคยนะครับผมแล้ววันนี้ครับแล้วก็มาอยู่กันในเกมหมาแมวในตำนานนะครับผมหรือ Cat vs Dog นะครับผมหรือ Fayback vs Mud นะครับผมซึ่งเกมนี้ครับก็จะเป็นเกมหมาแมวสู้กันในตำนานนะครับผมซึ่งเมื่อก่อนนะผมถ้าใครเล่นในคอมนะผมมันจะมีเว็บนะผมมันจะเป็นเว็บเกมนะครับแล้วมันก็จะมีเกมหมาแมวหมาแมวนี้อยู่ในนั้นด้วยนะผม ผมก็เคยเล่นนะผมในคอมนะ ซึ่งในตอนนี้ผมก็มีในโทรศัพท์เหมือนกันนะผมอยู่ในแท็บแท็บนะผมก็สามารถไปดาวน์โหลดได้นะผมวิธีการเล่นก็เหมือนในคอมทุกๆอย่างเลยนะผม ซึ่งโหมดการเล่นก็ง่ายๆนะผมก็แค่ โยนข้าวของไปมานะผมให้โดนศัตรูจนกว่าจนกว่าฝ่ายตรงข้ามจะตายแล้วผม ซึ่งโหมดการเล่นนะครับก็จะมีอยู่สามระดับนะครับผม อ๋อแล้วก็นี่มันก็จะมีวิธีการเล่นด้วยครับผม how to play ครับเล่นยังไงนะครับผมแล้วก็ let's play แล้วผมก็คือ เล่นเลยนะครับผมผมจะ เล่นเลยนะเพราะว่าผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยออกครับผมอันนี้ครับก็จะมี เล่นหนึ่งคนได้ครับผมแล้วก็เล่นสองคนได้ครับผม วันนี้ครับก็จะมาเล่นคนเดียวก่อนแล้วผม นี่แข่งกับบอทนะครับก็จะมีสามระดับนะครับผมระดับง่ายนะครับผมระดับกลางแล้วก็ระดับโคตรยากนะครับผมวันนี้ครับผมก็จะมาเล่นระดับกลางนะครับผมเพราะว่าถ้าเล่นยากๆเนี่ยผมผมว่าผมน่วมแน่นอนโดนโดนรัวๆแน่นอนเลยนะซึ่งวันนี้ครับก็จะมาเล่นเกมแนวสบายๆบ้างนะผม ไม่เครียดนะครับผมเป็นเกมแนวตลกๆนะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวเราก็ไปเริ่มเลยครับ ไปครับ นี่ผมเป็นหมาแล้วผม ดูลมก่อน ประมาณนี้โอ้ไม่โดน ไม่โดนนะแมวหัวเราะ อ่า ลมแรงนะลมแรงไปทางนู้นแรงต้องน้อยๆเออโดนด้วย หมา เจ้าแมวเหมียว นี่มันก็มี skill ด้วยครับผมแถบบนนะ เออ headshot โดนครับจังๆเลยโดนจังๆ อ่าผมจะเลือกเป็นคูณสองนะ เออกดไปติดแป๊บนึง อ่าไม่โดนไม่โดนไม่โดน โอเค เอ่อต้องแรงหน่อย โอ้ไม่โดน ลมมันโต้มาทางนี้แรงอย่างเว้ย มาเจ้าเหมียว นี่หน่อยเป็นไง อ๋อแบบนี้ต้องเบาๆหน่อยนะ โอ้กระดูกชิ้นใหญ่โดนจังๆเฮ้ยมันโดนหน่อยดิมันโดนหน่อย ระดับง่ายมันก็จะแบบ ชิวๆหน่อยครับ โอ้ยเบาไป นี่ โอ้ยหัวโนเลย อืม เออลมไปทางนู้น ก็ต้อง อ่า โอ้เกือบ อืมโดนร้องร้องเลย โอ้โหนี่ขนาดผม จะเต็มหลอดเลยนะไม่โดนนะ อย่างเงี้ยโอ้เกือบ เกือบโดน โอ้ยหัวโนหัวโนเลย อืมนี่โดนด้วย แมวใกล้ตายครับ <laughs> ทีเดียวเลยโคตรแรงเลยอันนี้ มาผมอีกสักรอบนะคราวนี้ลองไปแบบ ยากบ้างไหมยากเลยนะนี่ลองยากไปเลย ไม่มีลมครับ เอาไปก่อนหนึ่งเมตร โอ้โห ระดับยาก มันก็จะเกือบโดนเราหน่อยๆนะ คูณสองไปเลย อุ้ย โอ้เสียดายนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวนะ โอ้โห อย่างซีดอย่างซีด งานงอกไงไม่โดนอะไรครั้งละ เออ เข้าหน้าไป อันนี้ไปเลย โอ้โห กระดูกใหญ่ ไม่มีลม แมวไก่ดองแล้ว ปิดฉากเลย ใช้นี้ เรียบร้อยครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ครับก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วผมบอกว่าเกมมันมีแค่นี้จริงๆนะผม ซึ่งถ้าใครนะครับอยากย้อนวัยเด็กนะผมก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้ผมในแท็บๆนะครับ พิมพ์ว่า Cat vs Dog นะครับผม ซึ่งเกมนี้ครับสามารถเล่นสองคนได้นะผมไปเรียกเพื่อนพี่พ่อแม่มาเล่นได้นะผมเกมนี้นะ สำหรับคลิปนี้ครับก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะผม เอาไว้ถ้ามีเกมอะไรผมก็จะมาเล่นให้ดูอีกนะผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับผมมาเจอกันอีกครับ